สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกมลทิพย์ประสิทธิกสิกรเลขที่ สิบหก ชั้นม สี่ทับสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญพรชัยเลิศม สี่ทับสี่เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรธิดาแสงโสภาเลขที่ ยี่สิบเอ็ดม สี่ทับสี่ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตขั้นตอนการเตรียมสารละลาย โซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ในสารละลาย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง บีเกอร์ สอง ขวดสีชา สาม โซเดียมคลอไรด์ สี่ ขวดวัดปริมาตร ห้า กรวยแก้ว หก แท่งแก้วคนสาร เจ็ด หลอดหยดสาร แปด ช้อนตวงค่ะ
วางบีกเกอร์ไว้บนตาชั่งแล้วตั้งค่าตาชั่งให้เป็นศูนย์
นำโซเดียมคลอไรด์มาใส่ในบีกเกอร์ แต่ก่อนจะใส่ พวกเราได้คำนวณหาปริมาณของสารตั้งต้นที่ต้องใช้ในการเจือจาง ซึ่งหามาแล้วได้ หนึ่งจุดสี่ห้ากรัม
เมื่อได้แล้วเราจะนำน้ำกลั่นมาเทผสมกับโซเดียมคลอไรด์ในบีกเกอร์ แล้วผสมให้เข้ากัน
เมื่อได้ตามปริมาณที่ต้องการ จะทำการผสมอีกรอบ โดยการเขย่า เมื่อเขย่าให้เข้ากันแล้ว เราจะนำโซเดียมคลอไรด์ที่ผสมกับน้ำกลั่นมาใส่ในขวดสีชา แล้วติดสลาก